สตาร์ทเวลคัมวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับสุดยอดรถถังอัจฉริยะรุ่นใหม่ของประเทศไทยปี2026ที่กำลังเป็นกระแสะมาแรงในวงการยุโทโธปกรณ์ทั่วทั้งเอเชียรถถังที่มีชื่อว่ามิสซิลมามา2026รุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การรบยุคใหม่ที่เน้นความแม่นยำความคล่องตัวและระบบอาวุธที่ทรงพลังถึงขีดสุด มิสซิลมามา2,026เป็นรถถังอนเนกประสงค์ที่ไทยพัฒนาโดยใช้เทคโนโลยีทันสมัยจากทั้งในและต่างประเทศจุดเด่นที่สุดของรถถังคันนี้คือระบบยิงขีปนาวุธนำวิถีอัตโนมัติที่สามารถล็อกเป้าหมายและปล่อยจรวดได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพสนามรบที่ซับซ้อนด้วยระบบ AI ที่ฝังอยู่ในตัวรถทำให้สามารถวิเคราะห์ข้อมูลการรบแบบเรียลไทม์ช่วยให้ผู้บังคับบัญชาตัดสินใจได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว ตัวถังของมิสซิลมามา2,026ใช้วัสดุกรอบผสมคาร์บอนนาโนและเซรามิกซึ่งทำให้มีความแข็งแรงสูงในขนาะที่ยังคงรักษาน้ำหนักเบาลดการใช้พลังงานและเพิ่มความคล่องตัวในการเคลื่อนที่ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ป่าเขาหรือในสภาพภูมิประเทศที่ซับซ้อนรถถังคันนี้สามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วและ,สะเสถียรด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลเจเนเรชันใหม่ที่ให้กำลังมากถึง1,500แรงมา้า ระบบการสะเทือนของรถรุ่นนี้ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยเน้นการดูดซับแรงกระแทกและแรงสั่นสะเทือนขณะวิ่งบนพื้นผิวครุขคะนอกจากนี้ยังมีระบบปรับสมดุลอัตโนมัติที่ช่วยให้การยิงขีปนาวุธขนาดเลื่อนที่มีความแม่นยำสูงสุดมิสซิลมามา2,026ยังมาพร้อมกับระบบเรดาร์360องศาที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ทั้งกลางวันและกลางคืนแม้ในสภาพอากาศที่เลวร้ายด้วยเซนเซอร์ตรวจจับความร้อนและคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชั้นสูง ทำให้สามารถตรวจสอบการเคลื่อนไหวของศัตรูในรัศมีไกลถึง15กิโลเมตรและตอบโต้ได้อย่างรวดเร็วระบบอาวุธหลักของรถถังรุ่นนี้คือแท่นยิงถีปนาวุธนำวิถีแบบหลายลำกล้องสามารถบรรจุจรวดได้ถึง12ลูกต่อหนึ่งรอบ,บพร้อมระบบปริโหลดอัตโนมัติภายใน15วินาทีจุดนี้ทำให้มิสซิลมามา2 0 2 6สามารถตอบโต้การจโจมของศัตรูได้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องหยุดพักการยิงและหากจำเป็นรถยังสามารถติดตั้งปืนกลขนาด30ม mm, ิลลิเมตรเพื่อป้องกันการโจมตีระยะประชิด ความอัจฉริยะอีกอย่างของมิสซิลมามา2,026คือระบบควบคุมการยิงด้วย AI ที่สามารถเชื่อมโยงกับโรลลาประเวนและหน่วย UAV ทำให้สามารถระบุเป้าหมายล่วงหน้าได้จากระยะไกลพร้อมทั้งวิเคราะห์ว่าเป้าหมายนั้นเป็นศัตรูหรือไม่ก่อนทำการยิงลดความเสี่ยงขององค์การยิงผิดเป้าหมายในส่วนของภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้ทันสมัยและสบายสำหรับคนประจำรถโดยมีหน้าจอสัมผัสสำหรับควบคุมทุกระบบ หน้าจอแสดงผลแบบ HUD และระบบสื่อสารแบบเข้ารหัสที่สามารถติดต่อกับหน่วยรบอื่นๆได้แบบเรียลไทม์นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยชีวิตเช่นระบบดับเพลิงอัตโนมัติระบบกรองอากาศสารเคมีและระบบป้องกันนิวเคลียร์ชีวภาพเคมีหนึ่งในจุดแข็งสำคัญของมิสซิลมามา2026ก็คือระบบพรางตัวดิจิทัลที่สามารถเปลี่ยนสีของตัวรถให้กลมกลืนกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวได้แบบอัตโนมัติ ไม่ว่าจะอยู่ในทะเลทรายปาดิบหรือสนามหญ้าระบบนี้ทำงานร่วมกับ AI เพื่อปรับเปลี่ยนรวดลายของกลอภายนอกแบบเรียลไทม์เพิ่มโอกาสในการหลบหลีกจากสายตาศัตรูหรือเรดาร์ตรวจจับได้อย่างมีประสิทธ,ธิภาพในเรื่องของความปลอดภัยรถถังรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับระบบป้องกันการเจาะกราาอะจากกระสุนพลังงานสูง ไม่ว่าจะเป็น RPG หรือเจรวดต่อต้านรถถังระบบป้องกันเชิงรุก (APS) ที่ติดตั้งรอบตัวรถสามารถตรวจจับวัตถุที่พุ่งเข้ามาและตอบโต้ได้ภายในเสี้ยววินาทีด้วยการยิงสกัดก่อนเป้าหมายจะถึงตัวรถแม้จะเป็นรถถังที่เน้นด้านขีปนาวุธแต่มิซูซมามา 2, ่า2026ก็มีความสามารถในการปฏิบัติภารกิจหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนภาคพื้นดินการโจมตีเชิงรุกหรือการควบคุมพื้นที่ด้วยระบบสอดแนมอัตโนมัติ จึงถือเป็นรถถังที่มีความยืดหยุ่นสูงและสามารถต่อรับใช้ในภารกิจหลากหลายได้อย่างลงตัวหลายประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และตะวันออกกลางเริ่มแสดงความสนใจในการนำเข้าหรือร่วมพัฒนามิซิลมามา่า2026ร่วมกับไทยเพราะความสามารถที่เทียบเท่ารถถังสมัยใหม่ของมหาอำนาจแต่มีต้นทุนที่ต่ำกว่าและเหมาะกับภูมิประเทศในเขตร้อนมิซิลมาม่า2026ถือเป็นสัญ,ญลักษณ์ใหม่ของยุทธโธกรกรไทยที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยี การวิจัยและความคิดสร้างสรรค์ของวิศวกรไทยอย่างแท้จริงไม่ใช่เพียงแค่เครื่องจกักรสงครามแต่คือเครื่องมือปกป้องแผ่นดินที่มีความแม่นยำทรงพลังและพร้อมเผชิญทุกสถานการณ์ในศตรวรรษที่21ใครที่เป็นแฟนคลับของรถถังยุคใหม่หรือกำลังติดตามนวัตรกรรมด้านอาวุธยุโทโธปกรณ์ของไทยบอกเลยว่าห้ามพลาดมิซิลมามา่2026คันนี้อย่างเด็ดขาดเพราะนี่คือของจริงที่กำลังจะสร้างชื่อให้กับไทยในเวทีโลกอย่างแน่นอน